เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันนี้นะคะกับวันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะและวันนี้นะคะกับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งก็เป็นการประชุมต่อเนื่องนะคะจากเมื่อวานนี้วันนี้ก็ถือว่าเป็นการประชุมเป็นวันที่สองแล้วนะคะและก็หลายฝ่ายค่ะก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงการจัดทำงบประมาณที่มีการส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการก่อหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นนะคะในจำนวนที่เป็นจำนวนมหาศาลและขณะเดียวกันนะคะก็ส่อเจตนาแล้วค่ะว่าจะมีการนำพรางซุกหนี้ที่ก่อเอาไว้ตลอดไปถึงนะคะการยักยอกและการยักย้ายถ่ายเทงบประมาณจำนวนมากอยู่ในงบกลางค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีนั้นนะคะก็มีอำนาจในการใช้จ่ายตามใจชอบนะคะโดยยากละค่ะที่จะเข้าไปตรวจสอบซึ่งตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดช่องให้มีการทุจริตได้อย่างมโหฬาร ในวันนี้นะคะซึ่งเป็นวันที่สองของการประชุมเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่รัฐบาลนั้นได้เสนอวงเงินเอาไว้ทั้งสิ้น สองจุดสี่ ล้านล้านบาทโดยเป็นการดำเนินนโยบายงบประมาณแบบขาดดุล สามแสนล้านบาทและเป็นรายจ่ายประจำถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทหรือคิดเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณในขณะที่รายจ่ายลงทุนเหลือแค่เพียง สี่จุดสี่แปด แสนล้านบาทหรือเพียง สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณเท่านั้นซึ่งโครงสร้างปกติทุกปีนะคะก็เป็นเช่นนี้ค่ะเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่แต่ละรัฐบาลนั้นจะไม่มีเงินเหลือเอาไว้ให้ลงทุนหรือเดินตามแนวทางยุทธศาสตร์และสำหรับปีนี้นายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ได้มีการวางจุดมุ่งหมายสำคัญเอาไว้สองประการคือประการแรกเพื่อขับเคลื่อนนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลที่มีผลต่อการแก้ไขปัญหาและฟื้นฟูกลไกทางเศรษฐกิจและสังคมให้สามารถดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมาและเร่งรัดให้เศรษฐกิจขยายตัวกระจายผลประโยชน์ไปสู่ประชาชนโดยตรงและทั่วถึงประการที่สองเพื่อวางรากฐานต่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนในระยะยาวให้ประเทศและสังคมไทยเข้มแข็งทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคมรองรับกับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ภายนอกประเทศอย่างเหมาะสมและเท่าทันซึ่งถ้าหากพิจารณาตามโครงสร้างนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ในขั้นตอนการปฏิบัติจริงกลับเจอเงื่อนไขอย่างมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายส่วนใหญ่ที่ไปกระจุกอยู่ในรบงบรายจ่ายประจำและก็ปัญหาการคอร์รัปชันในโครงการต่างๆ
ค่ะแต่คุณผู้ชมคะการจัดทำงบประมาณในแต่ละปีนั้นนะคะก็จำเป็นที่จะต้องสอดคล้องกับการวางยุทธศาสตร์ของประเทศว่าในอีกระยะยาวหรือ ห้า ปีถึง สิบ ปีข้างหน้านั้นประเทศไทยจะยืนอยู่ตรงจุดไหนของเวทีโลกค่ะเพื่อที่จะได้มีการวางแผนในด้านอื่นๆให้สอดคล้องกันไปด้วยนั่นเองซึ่งถ้าหากว่าเราจะลองย้อนลองมองย้อนไปนะคะถึงการจัดทำร่างงบประมาณรายจ่ายในแต่ละปีนั้นค่ะก็ยังวางอยู่บนพื้นฐานของความต้องการในการใช้เงินระยะสั้น ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้เลยนะคะว่าเม็ดเงินที่ลงไปนั้นนะคะจะพัฒนาประเทศในระยะยาวได้อย่างไรซึ่งถ้าหากเดินในแนวทางการจัดทำงบประมาณกันแบบนี้นะคะซึ่งก็ยากแหละค่ะที่จะเห็นประเทศไทยมีศักยภาพในเวทีโลกดังนั้นนะคะก็ต้องหันกลับมาคิดกันใหม่นะคะและก็หันกลับมาคิดกันอย่างจริงจังด้วยนะคะว่าจะจัดทำงบประมาณในแต่ละปีนั้นได้สนับสนุนเป้าหมายประเทศในระยะยาวมากน้อยแค่ไหนหรือแค่เพียงตอบโจทย์ความต้องการใช้งบประมาณของนักการเมืองเท่านั้นค่ะ ซึ่งความวิตกกังวลนี้นะคะก็ได้ตั้งข้อสังเกตถึงการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของรัฐบาลที่ได้มีสัญญาณการก่อหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันยังส่อเจตนาอำพรางซุกซ่อนหนี้ที่ก่อไว้จนถึงยักยอกย้ายถ่ายเทงบประมาณจำนวนมากมาอยู่ในงบกลางที่นายกรัฐมนตรีมีอำนาจใช้จ่ายได้ตามใจชอบ นอกจากนี้นะคะยังมีการตั้งข้อสังเกตจากหลายฝ่ายด้วยว่างบประมาณได้ถูกตั้งเอาไว้อย่างกระจุกตัวที่งบกลางมากเป็นผิดปกติอีกทั้งงบประมาณจำนวนมากนั้นยังถูกใช้ไปกับสารพัดโครงการประชานิยมของรัฐบาลเป็นหลักเพียงเพื่อสร้างคะแนนนิยมทางการเมืองโดยไม่คำนึงถึงความหายนะต่อฐานะของการคลังของประเทศอีกทั้งนะคะยังมีการตั้งงบประมาณจำนวนมากในลักษณะแอบแฝงเพื่อขยายฐานคะแนนเสียงทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะงบประมาณเพื่อจัดตั้งกองทุนต่างๆหรือจัดตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงทั้งแผ่นดินหรืองบประมาณเพื่อเยียวยาคนเสื้อแดง และขณะเดียวกันนะคะการจัดทำงบประมาณก็ยังส่อเจตนาไม่โปร่งใสเราพบว่าหลายโครงการค่ะตามนโยบายของรัฐบาลนั้นก็ส่อไปในทางทุจริตซึ่งการตั้งงบในลักษณะการกระจุกตัวที่งบกลางนั้นจึงถือว่าเปิดช่องให้มีการผลาญงบประมาณแผ่นดินค่ะและก็ทุจริตได้อย่างสะดวกและก็ง่ายดาย นอกจากนี้แม้ในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รัฐบาลจะระบุตัวเลขการขาดดุลงบประมาณจำนวน สามแสนล้านบาทแต่ในความเป็นจริงก็มีการซุกซ่อนตัวเลขหนี้สาธารณะเอาไว้อีกจำนวนมหาศาลอาทิหนี้ของจากพระราชกำหนดหรือพรกเงินกู้ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทหนี้เงินกู้ สามหมื่น ล้านบาทเพื่อมาชดเชยกองทุนน้ำมันรวมทั้งการก่อหนี้อีกจำนวนมากค่ะเพื่อที่จะมาชดเชยภาวะการขาดทุนจากโครงการประชานิยมของรัฐบาลโดยเฉพาะกับโครงการรับจำนำข้าวโดยมีการประเมินว่าตัวเลขการขาดดุลงบประมาณจากการก่อหนี้ของรัฐบาลอาจจะสูงถึง หนึ่ง ล้านล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะซึ่งตรงจุดนี้นี่เองเนี่ยนะคะก็มีความเป็นห่วงและค่ะว่าถ้ารัฐบาลนั้นยังไม่หยุดนะคะถลุงงบประมาณแผ่นดินก็จะเกาะหนี้นะคะไปกับสารพัดโครงการประชานิยมที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับทางเศรษฐกิจและก็จะอาจจะนำพาประเทศนะคะไปสู่ความล่มจมในอนาคตได้เพราะฉะนั้นนะคะก็จะเป็นหน้าที่ของพวกเราประชาชนทุกคนนะคะผู้เป็นเจ้าของงบประมาณแผ่นดินแหละค่ะที่จะต้องร่วมมือกันจับตานะคะดูทิศทางและการดำเนินการของทางรัฐบาลเพื่อที่จะตรวจสอบนะคะในการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินของรัฐบาลอย่างใกล้ชิดค่ะ เช่นเดียวกันกับนะคะที่นายกรจติกวณิชสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการอภิปรายว่ารัฐบาลจัดงบประมาณแบบขาดดุล หนึ่งแสนล้านบาทเป็นการพูดไม่จริงเพราะรัฐบาลนั้นมีการกู้เงินอีก สามแสนล้านบาทรวมเป็น สี่แสนล้านบาทและยังมีพรกให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินอีก สามจุดห้า แสนล้านบาทซึ่งการออกพรกดังกล่าวนั้นเป็นการใช้เงินที่ขาดประสิทธิภาพแต่รัฐบาลมักอ้างเรื่องความเร่งด่วนเตรียมความพร้อมในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแต่ข้อเท็จจริงนั้นพบว่าพรกกู้เงิน สามจุดห้า แสนล้านบาทได้มีการจัดสรรงบประมาณไปเพียง สองหมื่น ล้านบาทหรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่การเบิกจ่าย สาม เดือนที่ผ่านมากลับยังไม่มีการเบิกจ่ายแม้แต่บาทเดียวมาวันนี้กลับจะมาขอสภาเพื่อขออำนาจกู้ยืมชดเชยการขาดดุลเพิ่มเติมถึง สามแสนล้านบาทและนอกจากนี้นะคะยังมีพรกอีกสองฉบับซึ่งรัฐบาลก็อ้างถึงความจำเป็นอย่างเร่งด่วนแต่วันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าในการดำเนินการแต่อย่างใด ส่วนพระราชกำหนดปล่อยสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยถูกที่ให้อำนาจธนาคารแห่งประเทศไทยช่วยเหลือผู้ประกอบการขนาดเล็กขนาดกลางและประชาชนนะคะ สามแสนล้านบาทมาจนถึงวันนี้ก็มีรายงานว่ามีการปล่อยกู้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือไม่ถึง สามพัน ล้านบาทในขณะที่กองทุนประกันภัยจำนวน ห้าหมื่น ล้านบาทนั้นก็ยังไม่เริ่มดำเนินการ ด้านพันเอกวินัยสมพงษ์สสระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ก็อภิปรายค่ะว่านโยบายและการจัดทำงบประมาณของรัฐบาลนั้นกำลังสร้างหนี้สินเกินตัวให้กับประเทศไทยซึ่งจากการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาก็พบว่าประชากรไทยประมาณ หกสิบห้า ล้านคนหรือราว ยี่สิบ ล้านครัวเรือนด้วยกันมีหนี้สินนะคะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นหนี้สินเฉลี่ยต่อครัวเรือนประมาณ หนึ่งจุดสาม แสนบาทโดยครอบครัวของบุคคลที่ประกอบอาชีพราชการนะคะเป็นหนี้ถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นหนี้สินเฉลี่ยต่อครัวเรือนนะคะถึง แปดจุดเจ็ด แสนบาทซึ่งตัวเลขนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่น่ากลัวค่ะเพราะว่างบประมาณปีนี้นะคะตั้งเอาไว้แบบขาดดุลกว่า สามแสนล้านบาทก็ทำให้ต้องไปกู้เงินมาเพิ่มเติมเพื่อที่จะลงในงบประมาณก็จะยิ่งส่งผลให้หนี้ของประเทศนั้นเพิ่มมากขึ้นไปอีกค่ะ
ค่ะแต่คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะมีความกังขาหรือข้อกังขาต่อการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มีการทุ่มงบประมาณลงไปในบางเรื่องที่ถูกมองว่าอาจจะก่อให้เกิดหนี้จำนวนมหาศาลนั้นนะคะหรือว่าการที่มีการมองกันว่าเป็นการซุกหนี้แต่เชื่อแน่ค่ะว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จะผ่านการลงมติจากสภาผู้แทนราษฎรด้วยจำนวนของสสที่เป็นฟากฝั่งของรัฐบาลซึ่งก็ถือว่ามากเกินครึ่งของจำนวนสสในสภาค่ะที่ตรงนี้เองล่ะค่ะที่ทำให้มองได้ว่าเป็นความล้มเหลวของรัฐสภาไทยในการถ่วงดุลอำนาจนั่นเองค่ะ
และขณะเดียวกันนะคะในวันนี้ค่ะทางกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์ก็ได้มีการจัดเสวนาทางวิชาการในหัวข้อจากรัฐรวมศูนย์อำนาจสู่การกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นและชุมชนโดยกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์ค่ะ ซึ่งนะคะนายชัยอนันต์สมุทวณิชอดีตคณะกรรมการปฏิรูปประเทศได้มีการปาฐกถาพิเศษในหัวข้อเรื่องรัฐชาติสู่รัฐการตลาดอำนาจรวมศูนย์นะคะกล่าวว่าโดยในทางรัฐศาสตร์หรือว่าในทางสังคมนั้นเรามีการแบ่งความสัมพันธ์ออกเป็นสามเส้าค่ะได้แก่รัฐเอกชนและประชาสังคมซึ่งรัฐในที่นี้นะคะก็หมายถึงระบบราชการและก็รัฐบาลนะคะที่อยู่บนสุดค่ะถัดลงมานะคะก็จะเป็นภาคเอกชนซึ่งมีตัวแทนของตลาดนั้นเป็นกลไกในการขับเคลื่อนที่สำคัญและก็ภาคประชาสังคมค่ะที่มีประชาชนและชุมชนในแต่ละสมัยน่ะนะคะของความสัมพันธ์ทั้งสามส่วนนี้ก็จะแตกต่างกันไปและก็ก่อให้เกิดนะคะนโยบายในรูปแบบต่างๆที่เป็นส่วนผสมระหว่างผลประโยชน์ของแต่ละกลุ่มค่ะ ทางนายชัยอนันต์นั้นยังชี้อีกด้วยนะคะว่าในยุคนี้ต้องยอมรับแล้วค่ะว่าตลาดนั้นมีอำนาจมากกว่ารัฐและรัฐนะคะจะต้องทำทุกวิถีทางที่จะรักษาตลาดเอาไว้โดยนะคะจะต้องทำให้ฝ่ายการเมืองนะคะพยายามรักษากฎหมายแล้วก็สร้างเสถียรภาพนะคะและสร้างมาตรการต่างๆเพื่อที่จะชักจูงให้เกิดการลงทุนต่างประเทศค่ะเพื่อที่ให้การลงทุนต่างประเทศนั้นได้เข้ามาในประเทศไทยและก็ทำให้อิทธิพลของตลาดได้มีส่วนกำหนดนโยบายของรัฐหลายอย่างด้วยกันนะคะเช่นนโยบายต่างประเทศแล้วก็เศรษฐกิจเพื่อเป็นหลักประกันค่ะว่านักลงทุนนะคะเข้ามาในประเทศนั้นจะต้องได้รับความคุ้มครองและสิ่งต่างๆเหล่านี้นี่เองค่ะก็ทำให้ลักษณะดั้งเดิมของรัฐนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไปโดยที่ให้ความสำคัญกับเอกชนหรือตลาดนะคะมากกว่าประชาชนค่ะ และขณะเดียวกันนะคะทางอาจารย์คมสันโพคงอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชก็มองนะคะว่าปัจจุบันนั้นประเทศไทยมีปัญหาในเรื่องของการรวมศูนย์อำนาจรัฐในรูปแบบของกลุ่มทุนนะคะที่เราใช้คำว่าบริษัทพรรคการเมืองจำกัดด้วยกลุ่มทุนบางกลุ่มนั้นนะคะได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการผูกขาดอำนาจรัฐค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็จำเป็นนะคะที่ต้องมีการแยกกลุ่มอำนาจกับกลุ่มทุนหรือว่าทำให้กลุ่มทุนนั้นได้มีขนาดที่เล็กลงค่ะ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้เราก็คงจะต้องตามกันต่อนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราไปพักกันต่อสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับไปดูกับกรณีของนายปิยสวัสดิ์อมรนันท์นะคะที่ตอนนี้ถือว่าเป็นประเด็นร้อนไปแล้วล่ะค่ะพักสักครู่ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก